อยากให้ลูกค้าซื้อของก็ต้องทำให้เขาจ่ายเงินให้ง่าย สะดวกที่สุด คลิปนี้นะคะ พี่เมริจะมาแนะนำ เทคนิคที่แม่ค้ามือโปรเขาใช้กันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ลูกค้าโอนเงินให้ง่ายให้สะดวกนะคะ ต้องดูคลิปนี้ สมัยก่อนนะคะที่ แม่ค้าออนไลน์หลายๆคนหรือว่าคนที่ขึ้นมาบนโลกออนไลน์เนี่ยก็จะเห็นเขาทำตามๆกันมา เราก็อยากมีเลขบัญชีสวยๆบ้างใช่ไหมคะ ก็ไปทำเป็นรูปภาพเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยโอนเงิน แต่ว่า ข้อเสียในมุมของลูกค้าก็คือว่าลูกค้าได้รูปมาแล้วอะค่ะ ลูกค้าจะต้องออกจากแอป แล้วก็จำเลขใช่ไหมคะ เพื่อที่จะไปโอนตัง สรุปว่ามัน <laughs> อาจจะจำยาก พี่เมริจะมาแนะนำเนี่ยก็คือ เราจะได้ออกมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ข้อดีนะคะ มันจะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานที่เขาช็อปบ่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับคนไหนที่ขายกลุ่มคนมีอายุนิดนึงพี่เมริก็แนะนำว่าวิธีการนี้ก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องใส่เลขบัญชีกำกับไว้ข้างๆนะคะ หรือว่าไว้ด้านบนนะคะ นี่นะคะ เวลาที่ลูกค้าได้ไปแล้วลูกค้าจะทำยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเรามีอธิบายไว้แล้วแหละในรูปของเราใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็มีหน้าที่แค่เข้าไปในแอปมือถือของเขานะคะ ก็กดจิ้มเข้าไปเลย พอหลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็จะ ต้องไปที่เมนูสแกนจ่ายนะคะ กดจิ้มเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ย ลูกค้าก็คือไปเลือกรูปบัญชีที่เราส่งไปให้เมื่อกี้แหละปุ๊บ นะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้านะคะก็มีหน้าที่แค่กดเงินนะคะ แล้วก็ยืนยันแท้ดำนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยไอ้สลิปอันนั้นน่ะแชร์มาให้เราได้เลยใช่ไหมคะ ง่ายสะดวก ซึ่งจริงๆอันนี้มันก็เป็นหลักการเดียวกันกับที่มันอยู่ ในหน้าร้านนะคะ หรือว่าบนโลกออฟไลน์นี่แหละที่เหมือนกับว่า ทุกวันนี้เราก็จะมี QR code ให้ลูกค้าสแกนนะคะ หรือกดจากแอปมือถือให้ลูกค้าสแกนตรงนั้นเลย แต่ว่าเปลี่ยนจากตรงนั้นนะคะขึ้นมาไว้บนโลกออนไลน์ พี่เมรีเชื่อว่ามันมีข้อดีเนาะ ทั้งในส่วนของลูกค้าบางคนก็จะได้ไม่ต้อง แบบจำเลขบัญชีกระโดดไปกระโดดมานะคะ แล้วก็ พนักงานของเราเนี่ยก็จะได้ไม่ต้อง ไปบอกเลขบัญชีที่มันสับสนนะคะ แถมยังสวยตามใจเจ้าของเจ้านายนะคะ ที่อยากที่จะให้แบรนด์เรานะคะ ดูเป็นมือโปร ดูเป็น pattern ดูเป็นธีมที่เขาจำได้เนาะ อย่างบางทีเราอาจจะใส่เป็นรูปสินค้ารูป เป็นสีสันของแบรนด์เรานะคะ ก็จะช่วยได้อีก นอกเหนือจากการทำ pattern แบบเดิม พี่เมริคิดว่า เฮ้ย เพิ่ม QR code เข้าไปอีกนิดหน่อยเนี่ย ดีเลิศประเสริฐศรีเลยละจ้า ยังไงก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้ด้วยนะคะ ส่วนใครทำไม่เป็นเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะ คุณเข้าไปตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ พี่เมริทำ pattern ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เอาไปใช้กันเลยจ้ะ วิธีการนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยจ้ะ ขั้นแรกนะคะเราจะต้องไปเอา QR code ของแต่ละธนาคารนะคะมาไว้อาจจะเป็นธนาคารเดียวก็ได้นะคะ ซึ่งแต่ละธนาคารเนี่ยก็จะมีแหล่งการเอา QR code มาเนี่ยคล้ายๆกันนะคะ อยู่ตรงที่เมนูสแกนจ่ายหรือว่าสแกนรับเงินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่เมลี่ทำไว้ให้ 3 ธนาคารลองไปดูกันเลยจ้า
ยกตัวอย่างเช่นของกรุงไทยเน็กเนาะของกรุงไทยนะคะ คุณก็เข้ามาที่แอปกรุงไทยเน็กปุ๊บ กดจิ้มเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นด้านล่างเมนูด้านล่างจะมีคำว่าสแกน กดจิ้มเข้าไปเลย ทีนี้นะคะให้เรามาตรงคำว่า QR code รับเงินปุ๊บ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราผูกเอาไว้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเลือกเป็นแบบระบุจำนวนเงินหรือไม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวอย่างที่พี่เมริจะพาไปทำเนี่ยก็คือจะเป็นแบบไม่ระบุจำนวนเงิน เพราะสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะเดี๋ยวเราบอกลูกค้าให้โอนยอดเท่าไหร่เนี่ยก็ได้นะคะ หลักๆเนี่ยเราอยากได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือบันทึกลงไปในเครื่องเนาะค่ะ โดยกดบันทึกตรงนี้ปุ๊บนะคะ มันก็จะไปบันทึกในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติว่าเป็นแอปอื่นๆล่ะ ก็คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ SCB เนี่ยก็เข้ามาที่ SCB Easy เนาะแบงค์ไหนก็แบงค์นั้น เนี่ยค่ะ สังเกตดูมันจะแบบหาให้เจอว่าไอ้ตรงสแกนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันจะมี 2 ช่องหลักๆนะคะ ก็คือสแกนจ่ายกับ QR code ของฉัน สิ่งที่เราต้องการก็คือ QR code ของเราเนาะกดจิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราต้องการ QR code รับเงินจ้ะปุ๊บมันก็จะให้ปลดล็อกรหัสเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะระบุไหมนะคะ ก็ไม่ต้องนะคะ ให้เรามาบันทึก QR code ตรงนี้ค่ะ เนี่ยมันบันทึกลงเครื่องเราเรียบร้อยแล้ว หน้าที่เราก็คือเอาตรงเนี้ยค่ะ ไปใส่นะจ๊ะโอเคไหมเดี๋ยวเอาอีกสักแบงค์หนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ของ KBank นะคะ เราก็เข้ามาที่แอปของเขานะคะ ก็ K Plus เนาะกดจิ้มเข้าไปปุ๊บ ทีนี้นะคะ แต่ละธนาคารเนี่ย พี่ไม่รู้ว่าไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่ไม่อยู่เมนูด้านล่างก็ด้านบนเนาะเราสังเกตดูอย่างของ KBank อะค่ะ เนี่ยใครยังไม่สมัครไปสมัครก่อนนะคะเนี่ยพร้อมเพย์เขาก็มีวิธีการให้เนาะเราก็กดคลิกตรงนี้แต่ทีนี้เรื่องของเราคือ เราสมัครแล้วเราจะเอา QR code ใช่ไหมคะเราก็มาตรงสแกนรับหรือจ่ายนะคะกดจิ้มเข้าไปปุ๊บทีนี้นะคะ ให้เรามาตรง QR code รับเงินจ้ะแท็บเรียบร้อยค่ะ ได้แล้วนะคะแล้วก็บันทึกลงเครื่องเลยจ้ะเนี่ยรูปภาพได้บันทึกลงเครื่องของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเตรียมเอาไปใช้เลยนะจ๊ะ
หลังจากนั้นนะคะที่คุณได้ QR code เหล่านั้นมาแล้วเนี่ย คุณก็เอาไปทำเป็น pattern สวยๆนะคะ หรือว่าทำรูปไว้ให้ลูกค้าสแกนจ่าย ซึ่งแอปในการทำรูปเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Canva ibisPaint นะคะ PicsArt นะคะ อันเนี้ยใครจะทำ ตามแอปไหนตามแต่เราสะดวกได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสำหรับมือใหม่ พี่เมริเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพอรู้จักแอป Canva หรือว่าใช้ Canva เป็นมาบ้างแล้วล่ะ พี่เมริก็เลยจะขอทำในตัว Canva ให้ดูนะคะ แต่ว่าถ้าคนไหนเทพๆเนี่ยจะไปทำใน Photoshop ในอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าสำหรับคนไหนที่ทำไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่เมริเนี่ยจะทำเป็น pattern แจกเอาไว้ คุณก็แค่เอา QR code มาใส่แล้วก็ใส่เลขบัญชีของคุณแค่นั้นเองค่ะ ดีไหมคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า
วิธีการนะคะก็ จริงๆมันทำได้หลายแอป แต่ว่าเดี๋ยว พี่เมริขอแนะนำให้ทำใน Canva ก็ได้ค่ะ ง่ายดีเนาะ เราก็กดจิ้มเข้าไปนะคะที่ Canva ปุ๊บ ตัวฟรีก็ใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปเสียตังค์เนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวพี่เมริมาที่หน้าแรกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เข้ามาเนี่ย พี่เมริแนะนำให้คุณใช้เป็น pattern ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็สวยดี ก็คือมาที่ Post IG นะคะ กดจิ้มเข้าไปปุ๊บ ทีนี้ค่ะ เราเนี่ยก็ไปเลือก pattern หรือว่ารูปแบบแม่แบบที่ทางเขามีให้อยู่แล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างสวยนะคะ แต่ว่าเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ย หลักๆ เราคือใส่รูปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะ จริงๆแล้วที่เราอยากได้ก็คืออยากได้แค่พื้นหลังสวยๆ อันไหนก็ได้นะคะ ลองไปดูถ้าอันฟรีเนี่ยใช้ได้เลย นะคะ ก็ไปดูสไตล์ที่ ชอบกับเรานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่โอเคเนี่ยก็ไปกดแบบว่างแล้วใส่ก็ได้อะ เอาอันนี้ละกัน ดูเรียบหรูดูแพงนะคะ ใส่มาปุ๊บ นี่ที่เราต้องการนะคะ อันแรก ให้เราไปบอกเลขบัญชีก่อนนะ อย่างเช่น วิธีการจ่ายเงินแล้วก็กดปุ๊บขยายตรงนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บ วิธี การ จ่ายเงินนะคะ หรือว่าชำระเงิน วิธีการ ชำระเงิน อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ขึ้นอยู่กับเราเนาะ นะคะปุ๊บวิธีการชำระเงินนะคะ นี่สวยไหมเฮ้ย ดูดีมีสไตล์นะคะ ทีนี้นะคะ พี่เมลีแนะนำให้ไม่ว่ายังไงคุณก็จำเป็นที่ต้องบอกเลขบัญชีเนาะ อันไหนที่คุณไม่เอานะคะ ให้กดจิ้ม แล้วกดลบไปเลย อันนี้นะคะ ใส่เลขบัญชีของเราไปเลยก็ได้ เพื่อความง่ายความสะดวกนะคะ ถ้าใครมีพร้อมเพย์จะใส่พร้อมเพย์หรืออะไรก็ได้ แต่ว่าในที่เนี้ยพี่เมลีจะขอใส่เป็นเลขบัญชี เพราะเผื่อลูกค้า2กลุ่ม ลูกค้าที่เป็น คนสูงอายุนิดนึงเขาอาจจะ ชอบการกรอกเลขบัญชีที่เฮ้ยมันดูชัดเจนจริงใจจริงจังนะคะ คุณก็ใส่ไปนะ 694 แบบนี้นะคะปึ๊บ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าตัวหนังสือเนี่ยเราก็ใช้นิ้วเรานะคะขยับลากเข้าไป ได้เลยนะอย่างนี้นะคะแบตจะหมด อย่างนี้เนาะ สมมุติว่าถ้าเราอยากที่จะใส่รายละเอียด ตรงนี้เอาฟอนต์นี้อีกนะคะเราก็สามารถทำซ้ำได้หรือจะเอาฟอนต์ข้างล่างที่เขาให้มาเนี่ยแล้วปรับขนาดได้นะคะ เนี่ยขนาดตัวหนังสือนะก็มาเลื่อนเอาสมมุติว่า พี่เมลีให้แบบชัดเจนเลย นะคะเป็น เนี่ยค่ะก็มาปรับฟอนต์เนี่ยตรงนี้นะคะ อย่างถ้าสมมุติคนไหนอยากใส่โลโก้ของธนาคารต่างๆก็ไปดาวน์โหลดเอาไว้ก่อนเนาะแต่ว่าพี่เมลีจะเอาเป็นแบบง่ายๆแล้วกันนะคะ กสิกรไทย แบบนี้นะคะ ปึ๊บ ให้ลูกค้าเห็นง่ายๆเป็นประมาณนี้นะคะ นี้ เนาะสลับตำแหน่งก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยปึ๊บ แบบนี้นะคะ ทีนี้ อันไหนไม่เอาก็ลบออกนะคะสิ่งที่พี่เมลีอยากได้ก็คือพี่เมลีเนี่ยก็ไปเอารูป ที่เป็น QR code เมื่อกี้แหละมานะคะก็กดบวกเข้าไปปึ๊บปึ๊บ เลือกม้วนฟิล์มนะคะอย่างของพี่เมลีก็เอาอันนี้เลยที่เราไปดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ของธนาคารไหนก็แล้วแต่เนาะใส่เข้าไปปึ๊บสมมุติว่าอย่างอันเนี้ยค่ะเราอยากตัดเนาะเราก็ crop แค่นี้ได้เลยปึ๊บ นี้นะคะ พื้นหลังเราอยากขยายให้มันสวยๆก็ใส่ได้เหมือนกัน นะคะพี่เมลีจะเป็นแบบนี้ นะคะเอาเป็น pattern แบบนี้ก็ได้ นะคะเนี่ยเรียบร้อยแล้วที่เหลือนะคะพี่เมลีแนะนำว่าให้เราบอกวิธีการใช้งานกับลูกค้าเดี๋ยวขอปรับฟอนต์นิดนึง ถ้าตัวหนังสือเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเนี่ยเรามาปรับฟอนต์ตรงนี้ได้เนาะ ทีนี้นะคะพี่เมลีก็อยากที่จะบอกวิธีการลูกค้านะคะว่าใช้งานยังไงนะคะ ทีนี้เรามาใส่ขั้นตอนการชำระเงินนิดนึงนะคะก็ คัดลอกมานะคะคัดลอกปุ๊บ บอกไปสักนิดนึง ก็ไปบอกวิธีการสแกนกับลูกค้าเนาะก็เขียนไปเลยค่ะวิธีการสแกน <laughs> นะคะสำเนียงก็จะมายามค่ำคืน เนี่ยอย่างฟอนต์เนาะถ้าเราไม่ชอบอย่างเงี้ยเราก็ไปปรับให้มันสวยงามได้นะคะ ฟอนต์เนี่ยก็ไปปรับนิดนึง แบบนี้ปุ๊บ นะคะวิธีการสแกนเราก็บอกลูกค้าไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะก็ทำซ้ำเนาะแต่ว่าพี่เมลีจะลดขนาดตัวหนังสือลงนิดนึง ลดขนาดตัวหนังสือลงนิดนึง วิธีการ อย่างถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยเราสามารถกดไมโครโฟนพูดได้เลยนะคะหนึ่ง มันอาจจะฟังไม่ทันบางอันเราก็ไม่เป็นไรนะคะ เซฟรูปลงเครื่องอันที่2นะคะ เปิดแอปธนาคารบอกเขาด้วยนะคะ เปิดแอป ธนาคาร ธนาคารนะคะ ไม่ใช่ธนาคาร <laughs> เป็นสาวพม่ากันไปอ่ะ ข้อ3นะคะ เราก็บอกให้เขาไปที่เมนูสแกนนะคะ แม่สำเนียงภาษาอังกฤษดีจริงๆนะคะ ไปที่เมนูสแกน นะคะ หรือจะสแกนจ่ายอะไรเงี้ย เราก็บอกเขาปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะปุ๊บ เปิด ภาพนี้ เพื่อสแกนนะคะ ระบุ ยอดเงิน และกดยืนยันนะ แค่นี้เองค่ะ และกดยืนยันนะคะ เนี่ย ก็บอกลูกค้าไปนะคะ เนี่ย ปุ๊บ ตรงนี้อยากให้สวยงาม แค่ไหนปรับฟอนต์ขยายได้เนี่ย จัดตกแต่งให้สวยงาม อันนี้แล้วแต่ของแต่ละคนนะคะ หรือสแกนจ่ายคัดลอก นี่แบบนี้นะคะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ ก็คือ ข้อดีของมันนะคะ เดี๋ยวพี่เมธีจะเล่าให้ฟังเนาะแบบเนี้ย แต่จริงๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยสามารถตกแต่งให้มันสวยงามกว่านี้ได้อีกนะ อย่างสมมุติว่าคุณทำใน Canva คุณมากดบวกใช่ไหม แล้วก็มันจะมีองค์ประกอบมาค่ะ เนี่ยเยอะแยะเลย เป็น pattern นะคะ สมมุติว่าเราอยากได้พวกการ์ตูนอย่างเงี้ย โอ้ยมียูนิคอร์นนะคะ อยากได้เป็นภาพถ่ายเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเลือกได้นะคะ เราก็อาจจะดูให้เหมาะกับธีมกลุ่มลูกค้าเรานะว่าอยากได้แบบไหน สมมุติว่าพี่เมลิเอาเป็นแบบเนี้ย ก็ไปดูแล้วกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าอันไหนที่มันเป็นพรีเมียมอย่างเงี้ย เป็นมงกุฎคุณต้องจ่ายสตางค์ก่อนนะ แต่ว่าถ้าตัวไหนฟรีเนี่ยก็กดใช้ได้เลยเนี่ย ถึงเวลาลูกค้าก็จะไปสแกนตรงเนี้ยจ่ายได้เลยนะคะ เนี่ย ใหญ่หน่อยเรื่องตังเรื่องสำคัญนะคะ ให้มันบิ๊กบึ้มก็ขยายไปอย่างนี้ได้เหมือนกันเนาะ นะคะ ไปจัดฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยให้มันสวยงามแล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ตกแต่งกันเองนะคะ แต่ว่าพี่เมลิมาสอนทำให้ดู พี่เมลิว่ามันก็น่าจะง่ายขึ้น เสร็จแล้วเราก็กดเซฟลงตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ นะคะ ก็บันทึก
ถ้าชอบวิธีการง่ายๆแบบนี้แล้วก็สามารถทำตามได้นะคะ คุณสามารถติดตามช่องพี่เมริหรือว่าแฟนเพจของพี่เมริได้เลย พี่เมริยินดีที่จะพามือใหม่ให้กลายเป็นมือโปรนะคะ หรือว่าเติบโตไปด้วยกันเนาะ ถ้าชอบกดใช่ ถ้าไลค์กดแชร์ กดหัวใจรัวๆ คอมเมนต์ให้พี่เมริด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ